ลุงกบ อดีตเจ้าของโรงงานขนาดเล็กในจังหวัดหนึ่งแถบภาคเหนือ เขาเป็นพ่อม่ายที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย หลังจากที่ภรรยาเขาจากไป เขามีลูกชายอยู่คนเดียว ชื่อวิทย์ ปัจจุบันทำงานเป็นวิศวกรอยู่ในกรุงเทพ แม้วิทย์จะไม่ค่อยกลับบ้าน แต่เขาก็เป็นห่วงพ่อเขามาก เพราะพ่อเขาอยู่คนเดียว วันหนึ่ง วิทย์ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบ้านในหมู่บ้าน ว่าพ่อพาผู้หญิงเข้ามาในบ้านบ่อยๆ วิทย์ตกใจ เพราะว่าตลอดห้าปีที่ผ่านมา พ่อไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนเข้ามาในบ้านเลย เขาจึงตัดสินใจกลับมาที่บ้าน เพื่อมาดูพ่อและหญิงคนนั้น คุณวิทย์พบว่าเป็นหญิงสาววัยกลางคน ชื่อคุณนก ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน เธอเป็นคนร่าเริงและมีน้ำใจ เธอทำงานเป็นครูสอนศิลปะในโรงเรียนประถมใกล้ๆบ้าน มันรู้ว่าเธอและพ่อรู้จักกันจากการที่เธอมาซื้อผักที่พ่อปลูก ความสัมพันธ์พัฒนาจากเพื่อนบ้านเป็นคนรัก วิทย์สังเกตว่าพ่อรู้สึกมีความสุขมากที่ได้คบกับเธอ พ่อจะคุยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับคุณนกให้วิทย์ฟัง วิทย์ก็ได้แต่ฟังฟังแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเธอเป็นคนยังไง พ่อได้พาคุณนกไปในงานต่างๆหลายครั้ง และเธอก็มาบ้านบ่อยครั้ง แต่วิทย์ก็อดกังวลไม่ได้ว่าคุณนกที่ย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่นาน และไม่ค่อยมีใครรู้จักเธอดีนัก ทำให้คุณวิทย์ตั้งข้อสงสัย คุณวิทย์สังเกตเห็นว่าคุณนกมักจะชวนพ่อคุยเรื่องเงินทอง และทรัพย์สินของพ่อบ่อยๆ เธอเป็นคนชอบใช้ของแพงๆ บางครั้งชวนพ่อลงทุน วิทย์เริ่มกลัวว่าอาจจะไม่จริงใจกับพ่อ คบเพื่อต้องการสมบัติหรือเปล่า วันนั้นคุณวิทย์ได้คุยกับพ่อ พ่อครับ ผมว่าพ่อควรระวังตัวหน่อยเกี่ยวกับคุณนก เพราะเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ไม่นาน และทำไมเขาจึงพูดเรื่องเงินทองกับพ่อด้วย พ่อฟังวิทย์แล้วยิ้ม พ่อบอกวิทย์ว่าไม่ต้องกลัวหรือกังวลอะไรหรอกลูก พ่อรู้จักเธอดี เธอเป็นคนดีกับพ่อนะ แต่วิทย์ไม่เชื่อครับ เขาตัดสินใจว่าจะสืบเรื่องของคุณนกด้วยตัวเอง และวิทย์ได้พบว่าคุณนกเคยมีปัญหาเรื่องการเงินในอดีต เธอเคยถูกฟ้องร้องเรื่องการโกงเงิน จากเพื่อนร่วมงาน เธอจึงหนีมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ วิทย์จึงได้บอกพ่อเรื่องนี้ พ่อครับ คุณนกเธอไม่ได้ดีอย่างที่พ่อคิดแล้วนะ เธอโดนฟ้อง พ่อโกงเงินคนอื่น ผมว่าเธอต้องการสมบัติของพ่อแน่ เพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้หรือเปล่า วิทย์พูดด้วยเสียงสั่นๆ พ่อเงียบไปสักพักก็จะบอกวิทย์ว่า พ่อรู้เรื่องนั้นดีนะลูก เธอบอกพ่อแล้วตั้งแต่แรก และเธอรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และเธอบอกว่าเธอได้เคลียร์ไปหมดแล้ว เธอพยายามปรับตัว เธอจะไม่ทำสิ่งนั้นอีก วิทย์ฟังแล้วรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกว่าพ่อถูกหลอก วิทย์จึงวางแผนต่อไปว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณนกออกจากชีวิตพ่อให้ได้ วันนั้นวิทย์ได้มีโอกาสเจอกับคุณนก วิทย์ถามไปตรงๆว่า คุณมาคบกับพ่อทำไม หรือคุณต้องการเงินจากพ่อใช่ไหม คุณนกมองวิทย์ด้วยสายตาเศร้าและผิดหวัง ฉันเข้าใจว่าวิทย์คิดอะไรอยู่นะ แต่ฉันรักพ่อวิทย์จริงๆ ฉันไม่ต้องการเงินทองของพ่อเธอ แต่วิทย์บอกว่าไม่เชื่อ เขาขอร้องให้คุณนกเลิกคบกับพ่อได้ไหม ถ้าหากเธอคบต่อ วิทย์ก็ไม่ยอมเหมือนกัน ลุงกบรู้ภายหลังว่า ทั้งสองมีปัญหาขัดแย้งกัน เขาจึงตัดสินใจเรียกวิทย์และคุณนกมาพบ พ่อได้บอกวิทย์ว่าพ่อรักลูกนะ แต่พ่อก็รักคุณนกด้วย พ่อไม่อยากเสียใครทั้งคู่ ขอให้เราอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจและไว้ใจกันดีกว่า ทุกอย่างจะดีขึ้น พ่อวิทย์พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น วิทย์ฟังแล้วรู้สึกผิดที่ทำร้ายจิตใจพ่อ แต่เขาก็ยังไม่ไว้ใจคุณนกอยู่ดี คุณนกจึงเสนอขึ้นมาว่า เธอจะไม่ขอรับทรัพย์สินใดๆของลุงกบ เพื่อที่จะให้วิทย์สบายใจ หลังจากนั้นวิทย์เริ่มเปิดใจมากขึ้น เขาเห็นว่าคุณนกดูแลพ่อเป็นอย่างดี และทำให้พ่อมีความสุขจริงๆ และเวลาได้ผ่านไป ลุงกบ เมื่อมีเวลาว่างเขาก็จะใช้โซเชียล จนกระทั่งเขาใช้แอปแอปหนึ่ง เป็นแอปหาคู่ ลุงกบได้แชทกับน้องพลอย สาววัยยี่สิบห้าปี ในโปรไฟล์แล้วเธอมีรอยยิ้มที่สดใส ลุงกบและสาวคุยกันทุกวัน และไม่นาน ลุงกบก็ได้นัดเจอกันที่ร้านกาแฟ เธอหลงน้องพลอยมาก น้องพลอย เธอชอบแต่งตัว ใช้ชีวิตสบายๆ รักสวยรักงาม เธอไม่ค่อยชอบทำงานหนัก และมักจะพูดกับลุงกบว่าชีวิตนี้มีไว้เพื่อสนุก ซึ่งทำให้ลุงกบรู้สึกตื่นเต้นและมีชีวิตชีวาขึ้น คุณนกเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวลุงกบ เพราะว่าลุงกบใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์มากเกินไป บางครั้งก็หายออกจากบ้านไปโดยไม่บอกคุณนกเลย วันหนึ่ง คุณนก เธอจึงตัดสินใจเช็คโทรศัพท์ของลุงกบ และเช็คข้อความระหว่างลุงกบกับน้องพลอย คุณนกโกรธมาก และมีการพูดคุยกับลุงกบทันที คุณคิดว่าคุณเจอคนอื่นดีกว่าแล้วใช่ไหม คุณนกถามด้วยเสียงสั่น ลุงกบพยายามอธิบายว่า ก็แค่เป็นสมาชิกในกลุ่ม แต่คุณนกไม่เชื่อ เธอรู้สึกเจ็บปวดมาก ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนในที่สุดลุงกบได้บอกให้คุณนกออกจากบ้านไป หลังจากที่คุณนกออกจากบ้านไปได้ไม่กี่วัน ลุงกบก็พาน้องพลอยเข้ามาอยู่ในบ้านแทน เขาหลงรักเธอมาก และคิดว่าเธอคือคนที่ทำให้เขามีความสุขมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ลุงกบเริ่มสังเกตเห็นว่า น้องพลอยไม่ค่อยจะทำอะไร นอกจากแต่งตัวสวยๆ และใช้เงินของเขาไปช้อปปิ้ง เธอไม่เคยช่วยงานบ้านเลย และเงินลุงกบหายไปโดยไม่รู้สาเหตุ ลุงกบรู้สึกเหนื่อยกับการดูแลน้องพลอย เขาพยายามพูดคุยกับเธอหลายครั้ง แต่ทุกครั้งน้องพลอยก็จะพูดทำตัวน่ารักและพูดจาหวานๆ จนลุงกบใจอ่อน จนวันหนึ่ง ลุงกบพบว่าบัญชีในธนาคารของเขามียอดเงินลดลงอย่างมาก เขาตรวจสอบแล้วพบว่าน้องพลอยนำเงินของเขาไปใช้ ไปใช้ซื้อของฟุ่มเฟือย เขาจึงโกรธมากและพูดกับเธอว่า คุณใช้เงินของฉันไปมากขนาดนี้ โดยไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย ลุงกบโกรธมาก น้องพลอยร้องไห้ และบอกว่าเธอก็แค่ขอมีความสุขแค่นี้ไม่ได้หรือ แต่ลุงกบเริ่มเห็นว่าไม่ไหวแล้ว ลุงกบ จึงให้เธอออกจากบ้านไป หลังจากลุงกบได้อยู่คนเดียวพักหนึ่ง ลุงกบเริ่มคิดถึงคุณนก เขารู้สึกเสียใจที่ให้เธอออกไปจากบ้าน และเริ่มเข้าใจในความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความสวยงาม หรือคำพูดหวานหู แต่คุณนกเขาดูแล และเข้าใจลุงกบดี ลุงกบจึงพยายามติดต่อคุณนกเพื่อที่จะขอโทษ คุณนกตอบรับคำขอโทษของลุงกบ และได้เข้ามาอยู่ในบ้านลุงกบอีกครั้ง ลุงกบได้เรียนรู้ ว่ารักแท้จริงไม่ใช่แค่ความสนุกหรือความสวยงาม แต่คือการให้และการรับด้วยความจริงใจ เขาและคุณนกกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง และครั้งนี้เขารู้จักตัวตนมากขึ้น และเขาคิดว่าเขาจะไม่นอกใจคุณนกอีก หลังจากที่ลุงกบไล่พลอยออกไปแล้ว คุณนกกลับเข้ามาอยู่บ้านใหม่ แต่ภายในคุณนกรู้สึกเจ็บปวดและโกรธแค้นที่ลุงกบไล่เธอออกจากบ้าน เธอจึงวางแผนเพื่อที่จะแก้แค้นลุงกบ คืนนั้นขณะที่ลุงกบออกไปต่างจังหวัด โจรเข้ามาขโมยของในบ้าน มีเครื่องประดับเงินสดที่เก็บไว้ในตู้เซฟ เหตุการณ์นี้ทำให้ลุงกบตกใจมาก และรู้สึกไม่ปลอดภัยในบ้านของตัวเอง เมื่อตำรวจมาสอบถาม คุณนกทำตัวเหมือนกังวล และบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉันนอนหลับอยู่ ไม่ได้ยินเสียงอะไร เธอพูดกับตำรวจด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ ลุงกบเริ่มสังเกตว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ เพราะโจรดูเหมือนว่าจะรู้จุดที่เก็บของมีค่าในบ้านเป็นอย่างดี เขาจึงเริ่มสืบหาความจริง ลุงกบตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบ้าน พบว่าขณะที่โจรเข้าบ้าน คุณนกกำลังเดินอยู่ในบ้าน ในเวลาเดียวกับโจรเข้ามาในบ้าน แต่ทำไมคุณนกไม่เอะอะโวยวาย ลุงกบ ถามคุณนกว่าคุณรู้เรื่องนี้ใช่ไหม คุณเป็นคนให้โจรเข้ามาในบ้าน ลุงกบถามด้วยเสียงโกรธมาก คุณนกพยายามปฏิเสธ แต่เมื่อเห็นหลักฐานกล้องวงจรปิดแล้ว เธอจึงยอมรับว่า เธอเป็นคนวางแผนทั้งหมด เธอบอกลุงกบว่าใช่ฉันทำไปเพราะฉันโกรธคุณที่คุณแอบไปคบกับคนอื่น และไม่สนใจความรู้สึกของฉัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ลุงกบรู้สึกเจ็บปวดมากและผิดหวังมาก เขาไม่คิดว่าคุณนกจะทำเรื่องแบบนี้เลย ทั้งๆที่ เขายอมตัดใจแล้วว่า เธอเป็นคนดีที่สุด และจะไม่นอกใจอีกต่อไป แต่สุดท้ายลุงกบก็คาดการผิด ลุงกบตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจเกี่ยวกับการกระทำของคุณนก แม้ว่าเขาจะยังรักเธออยู่ คุณนกได้ถูกจับกุมร่วมกับโจร ลุงกบได้เรียนรู้อีกครั้งว่า คนรักไม่สามารถที่จะไว้วางใจกันได้เลย เขาจึงเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความระมัดระวัง ได้เอาประสบการณ์และบทเรียนนี้ไปใช้ ที่จะไม่ให้เกิดขึ้นอีก